วิธีการ calibrate ตัว infustion pump นะคะ รุ่นนี้สามารถ calibrate ได้ในกรณีที่คุณหมอพบว่าปริมาตรที่เราตั้งไว้นะคะ ไม่ตรงตามที่ได้จริงนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทำการเปิดเครื่องแล้วก็กดที่คำว่าเมนูตัวนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ หาคำว่า product maintenance ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคเข้าไป ตั้ง password นะคะ เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ จากนั้นกดโอเค เมื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้านแล้วนะคะ ให้ทำการ calibrate ที่ Speed Calibration ตัวนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกเออตัวสายนะคะที่เราต้องการนะคะทำการเตรียมอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกที่จะต้องมีนะคะก็จะเป็นตัววัดปริมาตรนะคะ จะเป็นแบบกระบอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ syringe ก็ได้ แต่แนะนำว่าจะต้องรองรับนะคะประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นต่อสายนะคะเข้าสู่ตัววัดปริมาตรนะคะ เมื่อต่อครบระบบแล้วนะคะ เช็คว่าไม่มีอากาศนะคะอยู่ภายในสายแล้วให้กดคำว่า start ตัวนี้ได้เลยนะคะ สังเกตว่าจะขึ้นสถานะนะคะเป็น calibration in process แล้ว จะมีตัวเวลานับถอยหลังให้กับเรานะคะ เมื่อตัวเครื่องวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการดูที่ตัววัดปริมาตรนะคะ ว่าได้ปริมาตรเท่าไหร่ อย่างตอนนี้นะคะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นให้ทำการตั้งค่าที่หน้าจอตามปริมาตรที่เราได้นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะเพื่อยืนยัน สังเกตว่าตัวหน้าจอจะขึ้นคำว่า prepare for calibration อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราทำการนำน้ำในกระบอกวัดปริมาตรออกให้หมดนะคะ เพื่อให้เราทำการ calibrate ในความเร็วถัดไปค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มทำการ calibrate ที่ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ต่อชั่วโมงนะคะ คุณหมอสามารถกดคำว่า start ได้เลยค่ะ จากนั้นเครื่องก็จะทำการนับถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้คุณหมอทำการดูที่ปริมาตรกระบอกนะคะว่าได้ปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่ จากนั้นเนี่ยก็ทำการกรอกข้อมูลที่หน้าจอเช่นเดิมค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะคะ เพื่อยืนยัน สังเกตว่าจะขึ้นคำว่า end of calibration เป็นการ calibrate เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ คุณหมอสามารถกดกลับไปที่หน้าเมนูหลักได้เลย จากนั้นก็ทำการ test นะคะ โดยเราจะทำการ test ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยจะทำการ test ที่ speed ต่ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ต่อชั่วโมงค่ะ แล้วใช้ตัวกระบอกเดิมนะคะที่เราทำการ calibrate หรือหากคุณหมอต้องการเทียบกับ speed ที่ต่ำกว่า สองร้อยมิลลิลิตร ต่อชั่วโมง สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้ทำการตรวจสอบนะคะ ปริมาตร ตอนนี้ก็จะได้ที่ สิบ มิลลิลิตร ตามที่กำหนดไว้แล้วนะคะ จากนั้นให้กด stop จากนั้นกดปุ่ม clear หรือปุ่มเมนูนะคะเลื่อนขึ้นไปด้านบนที่ volume แล้วก็ clear อีกรอบหนึ่งนะคะ ถัดไป เราก็จะมาที่การตั้งค่า speed นะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะใช้ที่ปริมาตรทั้งหมด สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเค และอย่าลืมนำน้ำออกจากตัวกระบอกวัดปริมาตรก่อนกด start ด้วยนะคะ จากนั้นทำการกด start จากนั้นดูปริมาตรนะคะ ตอนนี้ก็ตรงตามปริมาตรที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ ทั้งแบบ speed เร็วและ speed ช้านะคะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการ calibrate เรียบร้อยค่ะ